พายุโซนร้อนทำให้เกิดฝนตกหนัก กลางเดือนกันยายนจนถึงปลายเดือนตุลาคม 2564 อ้อยพื้นที่ลุ่ม อ้อยในนา เสี่ยงน้ำท่วมขัง หวั่นใบอ้อยเหลือง เกิดความเสียหาย สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่รับชมช่องคนเล่าข่าว ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้กับช่องคนเล่าข่าวกันด้วยนะครับ ตั้งแต่กลางเดือนกันยายนจนถึงปลายเดือนตุลาคม 2564 จากแผนที่ภูมิอากาศ จะมีพายุโซนร้อนพัดผ่านเข้ามา ทำให้เกิดมีฝนตกมาก อาจมีปริมาณน้ำฝน 50-100 มิลลิเมตรต่อวัน ในเขตพื้นที่ลุ่มน่าเป็นห่วงอย่างมากครับ เขตพื้นที่ปลูกอ้อยแถวภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก พื้นที่ลุ่มอ้อยในนา เสี่ยงน้ำท่วมขังเป็นอย่างมาก คาดการณ์ว่าในเดือนตุลาคม จะมีฝนตกมากที่สุดของปี จะลดลงช่วงปลายเดือน ก่อนเข้าสู่ฤดูหนาวในช่วงเดือนพฤศจิกายน หากแปลงอ้อยที่มีน้ำท่วมขังตั้งแต่ต้นเดือนกันยายน ยาวจนถึงเดือนตุลาคม ตามธรรมชาติแล้ว น้ำจะลดลงตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายน รวมแล้ว 8-12 สัปดาห์ อ้อยจะหยุดเจริญเติบโต ใบอ้อยเหลือง และเกิดความเสียหาย ผลผลิตต่ำกว่ามาตรฐาน เนื่องจากน้ำท่วมขังต่อเนื่อง ส่งผลต่อรากอ้อยขาดอากาศ พี่น้องชาวไร่อ้อยต้องวางแผนและป้องกัน และจัดการกับปริมาณน้ำฝนที่ขังในไร่อ้อยกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ